สะดวกค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อแหม่มนิตยาคาโดน่านะคะอายุ 40 ปี ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นจิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญ6ต่างประเทศค่ะ และเป็นนักศึกษาหลักสูตร 6 เดือนและ7 ปีด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอส่งการบ้าน เรื่อง อาจจะเป็นหัวข้อที่ว่า น่าจะเป็นการมีอริยศีลนะคะก็คือ เรื่องก็จะเป็นวันศุกร์ทุกทีอะค่ะแต่วันศุกร์นี้ก็คือเมื่อวานไม่ใช่เรื่องการรับประทานนะคะก็จะเป็นการ พูดคุยกับ พ่อบ้านเก่าเนาะก็คือ <laughs> อย่าล้างกันไปแล้วแต่ว่าทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะมีการมารับประทานอาหารที่บ้านร่วมกัน นะคะความสำคัญก็คือดี ตอนนี้อยากบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือการวางใจของเรานี่แหละค่ะคือ เราไม่ได้เป็นเจ้าของเขาแล้วเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเรามาตั้งนานแล้วอันนี้เมื่อก่อนคือเราเข้าใจแต่ตอนนี้เนี่ย เรามีปัญญาตรงนั้นนะคะ คุณรู้ มันเปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อนที่ว่าเราเป็นคนดีนะเรามีธรรมะเนี่ยคือเมื่อก่อนหนูจะคิดอย่างนี้ พึ่งพาอาศัยเขาเพราะว่าเราอยู่ประเทศนี้ เรายังต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยพอมาได้ฟังธรรมะของท่านอาจารย์เนี่ย หนูเอาปัญญาไปดับตรงนั้นก็คือว่า คนเราเนี่ยเกิดมาน่ะ ไม่มีใคร ไม่เคยทำผิดหรอกเขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกอันเนี้ยค่ะมันจะเข้ามาในใจหนูตลอดเลย
เธอมาปิดกล้องให้ฉันด้วยฉันเปิดกล้องไว้ฉันนึกว่าเขา
แล้วก็ มันมีอันนึงนะคะคุณรู้ที่ หนูเนี่ยนิสัยจะไม่ค่อยพูดคือเงียบ แล้วมันมีเรื่องของลูกชายคือลูกชายเนี่ยอยู่ป.4 นะคะแล้วโรงเรียนที่เขาไปเรียนอ่ะมันจะเป็นโรงเรียนเอกชน เด็กผู้ชายจะต้องย้ายตอนป.5 แล้วเราก็มีการ ออกความคิดเห็นกัน เมื่อก่อนหนูจะเป็นคนถ้าบ้านเราก็จะเป็นคนที่ว่าอะไรก็ได้ เพราะว่า อดีตพ่อบ้านอ่ะเขาเป็นบอสเป็นผู้จัดการความคิดเขาก็คือถูกหมด แล้วถ้าเราแย้งเนี่ยเขาก็เอาความคิดเขาอยู่ดีแต่ว่าเมื่อคืนหนูได้ใช้ปัญญาตรงนี้ ถ้าเรา มีแต่ว่าอะไรก็ได้ เราน่าจะพูดอะไรสักอย่างไหม แล้วหนูก็ใช้คำพูดที่ ท่านอาจารย์หมอเขียวพูดบ่อยๆแล้วคุณรู้พูดบ่อยๆเอาก็ได้นะไม่เอาก็ได้นะอันเนี้ย คือเขารับฟังเราก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ การที่จะย้ายโรงเรียนของลูกเนี่ยของเขาก็คือลูกเนี่ยจะต้องที่หนึ่ง ต้อง private ต้องเอกชนคือเขาสามารถที่จะส่งเสียลูกเขาได้อันนั้นหนูบอกว่าก็ดีนะมันเป็น บุญกุศลของลูกที่ได้รับตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็ให้ลูกเรียนใกล้ๆบ้านเพราะว่าในความคิดของฉันนะ ยูจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้หนูก็จะพูดแบบนี้เขาจะได้มีประสบการณ์ในการเดินไปโรงเรียนเพราะว่าเขากำลังก้าวที่จะเป็นผู้ใหญ่ เนี่ยมันน่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตเงินมันซื้อไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ คิดเปรียบเทียบกันโหลูกอ่ะจะต้องเอกชนนะ ลูกจะต้องเอกชนเพราะว่าหนูเป็นเด็กบ้านนอกและหนูเป็นคนรักเรียน เราไม่ได้ตรงนั้นในความคิดของเราเป็นแม่ก็คือลูกน่ะจะต้องได้เรียนหนังสือในที่ดีๆก็คือเอกชน อันที่เราไม่เคยได้แต่พอได้มาศึกษาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยความคิดหนูเปลี่ยน แม้กระทั่ง ลูกจะไปตรงไหนก็ได้เราจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วลูกชายพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าแม่ ฉันน่ะไปตรงไหนก็ได้เรียนตรงไหนก็ได้เหมือนกัน แล้วพ่อของเขาฟังนะคะคุณรู้ โดยการที่เราวางใจ โดยการที่เราวางใจแล้วความรู้สึกของหนูตรงนั้นที่ได้คือเราโล่งอกนะ
อืม
เราแค่เราอธิบายเนี่ยค่ะเหตุผล โดยที่เรา ไม่คิดไม่คาดหวังเหมือนเมื่อก่อน อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้โดยการที่เราวางใจ เนี่ยค่ะคือสภาวะธรรมที่หนูได้แล้วจิตใจเราก็เบิกบานแล้วมันก็ผาสุกแล้วมันมีอีกอันนึงก็คือ 2-3 วันที่แล้วได้มีการเล่นบาสเกตบอลกับลูกแล้วก็อดีตพ่อบ้านนะคะ แล้วเราก็หัวเราะ เขาสองคนแบบหยุดนิ่งเราตกใจเลยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าฉันไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของยูอะตั้งหลายปีแล้วแล้วก็
อืม
โอ้ยเราเป็นคนที่น่ากลัวขนาดนั้นเลยก็
อืม
อันนี้ค่ะก็คือแบบว่ามันเป็นความสุข ที่ถ่ายทอดออกมาจริงๆเมื่อก่อน ก็จะฝืนยิ้มเวลาที่เขาเข้าบ้านก็คือ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง นะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
พอเราปล่อยวางทุกอย่างเนี่ย มันทำให้ หนูเนี่ยมีความรู้สึกมันอธิบายไม่ถูกอะค่ะคือเราเบาสบายแล้วจิตใจเราเบิกบานนะคะก็ขอ
อืม
ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ยินดีกับอนิตยาค่ะยินดีด้วยจริงๆค่ะเพราะว่าวิชาที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตใจได้เนี่ยไม่ใช่จะไปหาได้ง่ายๆนะคะถ้าไม่มีกุศล มากพอแล้วก็เป็นวิชาที่อนิตยาทำเอาเองด้วยใช่ไหมคะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำเอาเองแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ เรื่องของสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วเรากดมันไว้เฉยๆ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะกดมันไว้เฉยๆแต่ว่า พลังที่ไปใช้กดมันอ่ะมันก็จะทำให้หน้าตามันไม่ได้เบิกบานหรอกนะคะ แต่ข่มไว้นะคะแต่ตอนนี้อนิตยาเป็นอิสระจากกิเลสละไม่ต้องได้ข่มกิเลสแล้วนะคะก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
ออกมาก็คือความเบิกบานจากใจที่ไร้ทุกข์นะคะ นี่เป็นความสำเร็จที่อนิตยาทำเองนั่นแหละค่ะแต่ก็ต้องมีสัตบุรุษมาสอนแล้วก็ต้องมีหมู่มิตรดีที่จะเป็นองค์ประกอบที่จะพาเราไปสู่อิสระแบบนี้นะคะอิสระจากกิเลสยินดีกับอนิตยาค่ะและยินดีกับครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าลูกหรือแม้แต่พ่อบ้านท่านก็จะ เห็นพลังเหล่านี้ของเรานะคะและท่านก็จะมีโอกาสได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้จากเราด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราได้แสดงทางกายออกมาแล้วนะคะพลังออกมาทางกายที่จะเป็นประโยชน์กับ ไม่ใช่เฉพาะ ในครอบครัวด้วยนะคะ แผ่ออกไปช่วยคนในโลกคือพลังของใจไร้ทุกข์นี่แหละค่ะค่ะเชิญออนค่ะ
ขออนุโมทนากับน้องนิตยาค่ะโอ้พี่ฟังแล้วพี่แบบโอ้โหขนลุกเลยนะรู้สึก
เชิญค่ะพี่ออนค่ะ
เห็นถึงพลังของความสุขของที่น้อง
<laughs> ค่ะ
เล่าออกมานะคะเป็นพลังที่น้องรู้สึกว่ามันหลุดพ้นออกจาก
ค่ะ
บ่วงอันนั้นนะคะพี่ก็รู้สึกด้วยนะคะ
ครับ ต้องขอบคุณพี่ออนด้วยค่ะมีหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะไปไหนจะติดตลอดต้องขอบคุณพี่ออนนะคะอริยศีลค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับน้อง
อริยศีลนี่คือปัญญาจริงๆค่ะเมื่อก่อนก็หนูขอแชร์นิดนึงมันอาจจะใช่นะคะหนูปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อปราโมทย์อะค่ะหนูแยกกายแยกจิตอยู่7 ปีมันอาจจะใช่หนูติดกับคำภาวนานะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นหนูก็จะท่องคำนั้น แล้วมันก็จะได้ มันจริงๆค่ะมันจะได้แค่ชั่วคราวคือมันไม่ได้มีปัญญาค่ะของอาจารย์นี่ก็คือเนี่ยหนูมันหลุดอยู่ตรงนี้เหมือนที่ครูรู้บอกก็คือมันต้องเอาปัญญาเนี่ยกับการยินดีในสิ่งนั้น นะคะ ไปดับ เหมือนไอ้ที่ตอนนี้ที่หนูมั่นใจและแน่วแน่ตัวหนึ่งที่ว่าต้องจับให้ได้ ทำตัวเดียวคือเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะหนูทำเนื้อสัตว์นะคะยังคลุกอาหารเนื้อสัตว์ให้ลูกชายนะ ด้วยความยินดีนะคะแต่ความอยากของหนูเนี่ย ไม่มี นะคะมีแต่ความปรารถนาว่าถ้าลูกหรือว่าคนที่เรารู้จักเรามีความปรารถนาให้เขาได้รู้ถึงความจริงอันนี้สักวันหนึ่งเขาจะทำ นะคะอันนี้คือความปรารถนาของหนูตลอดเลย แม้กระทั่งเพื่อนเหมือนที่ครูรู้บอกนะคะ นับหนึ่งที่เราอันนี้หนูจะมีในใจตลอดแล้วเพื่อนนะคะเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยเขาแวะเข้ามาเขาบอกว่าเราเปลี่ยนไปมาก6 เดือนนะคะ หนูเหมือนเป็นคนใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะร้องไห้มีอะไรเนี่ย จะพูดกับเขาแต่ตอนนี้น่ะกลับเป็นเราเขาเรียกหนูว่าหมอแหม่ม <laughs> คือหมอแหม่มคือเราน่ะ อธิบายหรือว่าปรับทุกข์กับเพื่อนเนี่ย แม้กระทั่งการปลูกผักแล้วก็ทางด้านจิตใจนะคะตอนนี้เพื่อนน่ะ ได้หันมาดื่มน้ำปัสสาวะแล้วเราแบบโอ้ยนี่แหละ โดยที่เราไม่ต้องอะไรมากเลยก็คือเขาดูเรา นะคะทำดีท็อกแล้วทำกสิกรรมกับเราเพราะเรายืนหยัดยืนยันแม้กระทั่งบอกเพื่อนว่า ไม่มีเพื่อนก็ได้ นะครับแต่เพราะว่าตอนนี้ เรามีเพื่อนเป็นร้อย <laughs> นะคะนี่คือหมู่มิตรดีจริงๆนะคะ เพราะชีวิตประจำวันของหนูเนี่ยหนูจะติดบ้าน ก็คือรับส่งลูกสิ แล้วก็มาทำกสิกรรมแล้วบอกเพื่อนว่าเวลาของเราน่ะไม่พอเลย นะคะทำเม็ดยาเม็ดของอาจารย์9 เม็ดน่ะ ได้วันละเม็ด2 เม็ดเอง เวลาน่ะไม่พอค่ะ เพื่อนก็บอกทำอะไรบ้างเราก็จะเล่า แพทย์วิถีธรรมของอาจารย์ให้เพื่อนฟังทีละนิดทีละนิดแต่เขาก็ได้ฟังนะคะแล้วเขาก็เริ่มปฏิบัติ อันนี้ค่ะก็คือการนับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เรา แล้วเขาก็ สามารถสัมผัสได้กับเราจริงๆนะคะ
เปิดซูมบ่อยๆนี่ก็จะได้ซึมซับ
ร้องเพลงได้ค่ะครูรู้นิดหน่อยก็ร้องเพลงของอาจารย์ได้ค่ะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ยินดีกับการบ้านในวันนี้ที่ได้รับฟังนะคะคิดว่าอาจารย์หมอเขียวท่านได้ยินท่านก็จะร่วมยินดีด้วยนะคะกับการที่พอเรา จัดกิจกรรมไปจัดค่ายไปนะคะแล้วพี่น้องก็ได้ประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลอนิตยาอยู่ไกลมากๆก็ยังเก็บประโยชน์นี้ได้นะคะการมีชีวิตที่ผาสุกขึ้นหนึ่งคนมีความคุ้มค่าแม้เราทำค่ายออนไลน์นี้น่ะได้อนิตยาผาสุกมาท่านหนึ่งพวกเราก็คุ้มแล้วค่ะแต่เราคิดว่าพี่น้อง
ขอบคุณค่ะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะกราบท่านอาจารย์ทุกวันนะคะแม้กระทั่ง ดื่มเยี่ยวแม้กระทั่งจับจอบนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ